ฉันอาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง กลางดึกคืนหนึ่งเจนเพื่อนสาวของฉันทะเลาะกับแฟน เลยแวะมาหาฉันโดยที่ไม่ได้โทรมาบอกล่วงหน้า เมื่อฉันเปิดประตูไปเห็นสภาพของเจนที่เหมือนคนกำลังจะปล่อยโฮ ฉันก็รีบพาเธอไปนั่งตรงโซฟาข้างเตียง ส่วนฉันก็ขึ้นไปนั่งบนเตียงเพื่อจะได้หันหน้าคุยกันได้สะดวก แต่อยู่ๆเจนก็พูดขึ้นมาว่า อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ ฉันหันไปดูนาฬิกาก็ปรากฏว่ามันเที่ยงคืนแล้ว และนึกสงสัยว่าทำไมอยู่ๆเจนถึงมาอยากกินตอนนี้ นึกว่าจะนั่งฟูมฟายเรื่องแฟนให้ฟังเหมือนเช่นทุกที ฉันเลยบอกเจนไปว่า วันนี้มันดึกแล้ว ไว้ค่อยไปกินพรุ่งนี้ดีกว่า แต่เจนยังคงยืนยันคำเดิม แถมลากฉันออกมาจากห้องพักอีก ฉันรู้สึกหงุดหงิดในความเอาแต่ใจของเพื่อนมาก แต่ก็ยอมลงลิฟต์มาจนถึงชั้นล่าง จากนั้นเจนก็หันมาพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงร้อนรนว่า โทรแจ้งตำรวจเร็วแก มีผู้ชายแอบอยู่ใต้เตียง